รอพี่เก่งใช่ไหม
สวัสดีครับน้องชายเด่นณรงค์เป็นไงครับวันนี้พลาดนะครับผม
เป็นไงไปพลาดตรงไหน
โดนลูกเตะครับ
โอเค
อ๋อโอเค โดนเตะก่อน
มันไม่รู้ว่ามันแน่นแน่นแล้วกันเลย
ถ้าเราไม่พลาดก่อนจะสู้ได้ไหมครับในอนาคตสู้ได้
ได้
ราคาก็รอเฮตลอดน้องชาย
ได้นิด
มีอาชีพไหมครับวันนี้
มีครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
30,000 ครับ
30,000 บาท
โดนเข่า จุกเลย
แต่ขอโทษ
แต่โดนเตะก่อนโดนเข่าเนี่ยโดนเตะ
สองออก
ยกสี่ยกสี่ยกสี่
สี่แล้วน้องชาย
ใช่
อาจจะขอโทษอะไรใครบ้าง
ขอโทษแฟนมวยครับ ขอโทษครับ
เอาใหม่เนาะสู้ใหม่
น้องชายวันนี้ทำไม่สำเร็จอยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษครับผม
ขอโทษแฟนมวยขอโทษทุกคนที่เชียร์ครับ
รอบรรยากาศ
ชนะครับ
น้องชาย
ครับผม
วันนี้เจองานง่ายงานยากครับวันนี้
ก็ไม่ง่ายไม่ยากครับ
เรียนชื่อได้ไหมน้องชาย
มี10,000ครับค่าถอดมงคลครับ
ใครให้
น่าผมยังไม่รู้จักชื่อเหมือนกันครับยังไม่รู้จักชื่อ
เอกปัตตานี
ครับผม
ให้มาลงมาก็ได้รับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จำไม่ได้
ใช่ลูกอะไรครับตะกี้ชนะน็อก
ต่อยท้องก่อนครับแล้วค่อยจับเข้าไปตีครับเห็นเขาออกอาการ
อ๋อ
นำล่องมาเตะตาม
ใช่ครับเห็นเขาออกอาการ
ต่อยเตะแล้วไปเข่า
ใช่ครับ
อ๋อครบเลยเนี่ยขาดศอกอย่างเดียว
แต่ตอนนั้นก็ได้ศอกรอบนึงก่อน
สองรอบมึงก่อนครับแล้วเขาจับแยกแล้วก็ทีนี้ก็เตะแล้วก็ต่อย
อ่า ใช่
อ๋อแสดง
ศอก
โอ้ศอกเต็มๆเลยนะนั้น
ว่าครบเลย
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่น็อกสกอร์ปลายเกมเราสู้ได้ไหมครับหรือว่า
ได้ครับ
ได้นะ
ใช่ครับ
คิดว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้ว
เพราะอาวุธเขาก็ไม่ได้หนัก
เหรอ
แต่วันนี้หนักหน่วงเนอะ
มัน
ใช่
ได้แบบเต็มๆจังๆนี่ทุกยกเลย
ลุก
ตั้งใจไหมว่าซ้อมมายังไง
ตั้งใจอยู่แล้วครับตั้งใจต่อยหมัดเตะขาแล้วก็อันนี้มาแทงเข่าด้วยครับ
อันนี้คือพี่ศึกษาเกมเขามา
ใช่ครับผมไม่ชอบเข่าครับ
อ๋อ
อ๋อรู้ว่าเขาไม่ชอบเข่า
รู้เขารู้เราแล้วครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาแพ้เข่า
เพราะว่าเคยต่อยกับพี่เวนอมอยู่ครับ
อ๋อ วันนี้ก็แจ้งเกิดเลย
ครับผม
น็อกยกสี่อ่ะจะขอบคุณใครจะพูดอะไรถึง FC บ้าง
ก็ขอบคุณน้ำหมีครับน้ำหมีน้ำดื่มหมี77แล้วก็ขอบคุณแม่ที่เข้ามา ดูครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ฝากติดตามขอบคุณครับ
แม่มาเชียร์นะ
ใช่
โอเคแม่
กำลังใจ
อยู่ไหนอ๋อนี่แม่มา
โ
ครับคุณแม่วันนี้มี
เชียร์
อ้
ความรู้สึกยังไงบ้างลูกชายก็มาเร็วเกมเลยครับผมดีใจนะครับผม
ดีใจค่ะ
อ่า
มาจากบ้านนอกเลยครับเนี่ย
เปล่าค่ะบ้านอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่เทพนี่เองครับผม
ค่ะ
อยู่แถวร่มเกล้าอ่ะ
อ๋อลมเก้าลมเก้าอ่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยกับลูกชายเราบ้างครับผม
ค่ะ
มาติดตามตอน
ติดตามตลอด
อ้าว
ฝาก FC แฟนมวยทั่วประเทศนะ
โอ้ฝากเชียร์ด้วย
ค่ะฝากแฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์น้องและเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับนี่ก็เป็นคุณแม่ของ
สวัสดีครับสวัสดี